ตลาดวิถีธรรม คุณคำสังคม ยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้ความสุขล้ำ ตลาดวิถีธรรม ใช้บุญหนุนนำข้าวทั่วงา พืชผักก็ไร้สารพิษ ตลาดวิถีธรรม เอื้อเฟื้อแบ่งปัน Our loss is our gain.
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ
พบกันอีกแล้วพี่เฉงวันนี้
ค่ะ
พฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
นะคะ กับช่วงของตลาดวิถีธรรม นะคะ ถ่ายทอดนะคะ วันนี้เป็นการบันทึกนะคะ บันทึกรายการนะคะ บนภูผาฟ้าน้ำนะคะ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำนะคะ อำเภอป่าแป๋ นะคะ
ตำบลป่าแป๋
ตำบลป่าแป๋ขออภัย
ค่ะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และสถานที่บันทึกรายการขณะนี้อยู่ที่เฮือนเฮียฉิน นะคะ
ค่ะ
จากทีมตลาดวิถีธรรมวันนี้ค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆมากมาย มาบอกกล่าวพี่น้อง วันนี้เราก็ตื่นเต้นนะคะ คนข้างๆก็ตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
พี่น้องที่รอรอลุ้นอยู่ก็ตื่นเต้น รวมเฉพาะทีมงานก็ตื่นเต้น คนพูดยิ่งตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เตรียมงานก็จริงนะคะ แต่มันมันหลายเรื่องค่ะ เพื่อจะหาสิ่งที่ดีที่สุดมามอบให้กับพี่น้อง แฟนคลับของเราเนาะ
ค่ะ
วันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหา นะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของรอบค่ายออนไลน์ รอบที่หนึ่งนะคะ ในช่วงรายการพิเศษ ได้ฟังธรรมะอาจารย์หมอมาตลอดเกือบสัปดาห์แล้วเนาะ
ค่ะ
อ้าววันนี้พี่เฉงค่ะพรุ่งนี้วันอะไรล่ะ
พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ เป็นวันปิดค่ายออนไลน์ ค่ายแพทย์แพทย์วิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็มันไม่พิเศษยังไงอะคะ มันพิเศษยังไงคะ
ก็คือในปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นค่ายสุขภาพที่เราจัดทั่วๆไปเนี่ย วันสุดท้ายของค่ายเนี่ยค่ะ จะมีตลาดวิถีธรรมค่ะ
อืม
ซึ่งตลาดวิถีธรรมในวันสุดท้ายนะคะ ก็จะมีการขายราคาบุญนิยมทั้งสี่ระดับเลย ก็คือขายต่ำกว่าท้องตลาด ขายเท่าทุน ขายขาดทุน และก็แจกฟรีค่ะ
ค่ะ และพรุ่งนี้
แต่รอบนี้
ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากเป็นค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมครั้งแรก และครั้งนี้ก็จะเป็นตลาดวิถีธรรมออนไลน์ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ทั้งของโลกและทั้งของเรา
ใช่ค่ะ
นะคะเราก็ไม่เคยทำนะคะ แต่เราจะทำเพื่อท่านผู้ชมนี่แหละ เพื่อแฟนคลับแพทย์วิถีธรรมนี่แหละ
ใช่ค่ะป้าและ
นะคะ ยังไม่รู้มันจะออกหวยออกก้อยนะ
และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ค่ายสุขภาพปกติเราจัดประมาณ ห้า วันนะคะ
ใช่ใช่
พอเป็นค่ายสุขภาพออนไลน์จาก ห้า วันกลายเป็น ยี่สิบแปดวัน
ในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตลาดวิถีธรรมเราจะมีวันเดียวได้อย่างไร
ไม่ธรรมดา ใช่ เราก็เลยกำหนดเอาเริ่มตลาดวิถีธรรมออนไลน์เนี่ยวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ ถึงวันที่ สาม กันยายนค่ะ
เขาบอกว่าเปิดเป็นเวลา
ค่ะ แปดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าค่ะ
แล้วก็สั่งสิบโมงครึ่งได้ไหมคะ
สิบโมงครึ่งก็จะเป็นราคาปกติของตลาดวิถีธรรมค่ะ
เนี่ยแหละค่ะรายละเอียดเดี๋ยวไปติดตามคนนี้จะบอกท่านได้ค่ะ น้องต้นหลิวน้องนุชสุดท้องเราท่านจะเห็นว่าหายไปนะที่นั่ง กลับไปภารกิจบำเพ็ญบุญที่กรุงเทพพระมหานครค่ะ โลกใบนี้ถึงมันจะแม้จะกว้างค่ะแต่มันแคบนิดเดียวในการสื่อสารนะคะเดี๋ยวหลิวจะมาบอกนะคะมาแนะนำตัวต่อไปแล้วเดี๋ยวจะพบพี่เฉงรอบที่สองนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พบต้นหลิวก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเชิญค่ะต้นหลิว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณป้าแขกกับพี่เชงมากนะคะที่ยังนึกถึงกันอยู่เนาะอ่าต้นหลิวมาบำเพ็ญที่กรุงเทพนะคะช่วงนี้ก็มาทำภารกิจที่บ้านนะคะก็ยังสามารถนะคะบำเพ็ญนอกพื้นที่ได้นะคะ ก็จากที่พี่น้องนะคะได้ทราบข่าวข้อมูลของการทำค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมออนไลน์นะคะก็ซึ่งจะจบในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะแล้ว ทางทีมงานตลาดวิถีธรรมก็มีความคิดว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราค่ายนะคะวันสุดท้ายของค่ายก็จะมีตลาดวิถีธรรมนะคะซึ่งเราก็จะนำตัวอย่างภาพบรรยากาศของตลาดวิถีธรรมนะคะที่สวนป่านาบุญที่เราเคยจัดมานะคะก็จะยกตัวอย่างเช่นของทางสวนป่านาบุญเก้านะคะ ที่สวนเก้าเราก็ ทำค่ายแล้วก็มีตลาดวิถีธรรมก็จะมีวันสุดท้ายก็จะมีผักที่ปลูกในสวนเก้านะคะเช่น ที่จำหน่ายตอนนั้นก็จะ เป็นขายแบบกำละสองบาทอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพริกเอยชัยยาบ้างวอเตอร์เกสอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นผักก็จะขายหมดเป็นอย่างแรกเลยนะคะแล้วพี่น้องก็จับจ่ายซื้อสินค้าอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่ภูผานะคะตอนเอ่อเมื่อที่เรามาเปิดศาลาดอยฟ้านะคะก็มีตลาดอริยะนะคะ ตลาดอริยะวันนั้นก็จัดแบบโหยิ่งใหญ่อลังการเลยเนาะเพราะว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่นะคะก็อาจารย์หมอเขียวก็ได้มาเปิดแล้วก็มีพี่น้องจิตอาสาจากภาคเหนือนะคะมา ฟ้อนนะคะเขาเรียกว่าอะไรรำอวยพรในวันนั้นด้วยนะคะแล้วก็มีตลาดโหอาหารเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ บาร์บีคิวนะคะก็มีให้พี่น้องได้มา ซื้อสินค้า แบบในราคาบุญนิยมนะคะแบบไม้ละ ห้าบาทหรือหรือ ตักแบบตักละห้าบาทตักละบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสีสันในการจัดตลาด อริยะวันนั้นนะคะอย่างการทำตลาดอริยะหรือตลาดวิถีธรรมมาสุดท้ายอย่างถ้าแบบสัญจรก็ยกตัวอย่างเช่นต่างจังหวัดก็จะมีอย่าง ของขอนแก่นนะคะที่เราไปจัดกันเมื่อสองปีที่แล้วเนาะนี่เป็นภาพภาพบรรยากาศเก่าๆก็เอามาให้พี่น้องดูกันนะคะ ที่ขอนแก่นก็วันสุดท้ายแล้วก็จัดตลาดอริยะอยู่ข้างๆวัดเลยนะคะเราก็สามารถเนรมิตพื้นที่นะคะมีจำหน่ายสินค้าหลากหลายนะคะก็อย่างเป็นของพื้นบ้านก็อย่างก็จะมีกับกระทอเกลือนะคะสิบบาทนะคะแบบเป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่น้องเพราะว่าเป็นการ บรรจุเกลือที่ไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนนะคะแล้วก็มีการทำที่นั่นด้วยนะคะแล้วเราก็ได้ มี จำหน่ายสินค้าราคาบุญนิยมนะคะแล้วก็มีแจกด้วยแจกดอกเกลือนะคะวันนั้นจำได้นะคะป้าเนี่ยโหแจกดอกเกลือที่แถวยาวมากเลยนะคะจำหน่ายข้าวต้มมัดนะคะเอ่อ มัดละบาทเนาะเอ่อแล้วก็ห้ามห้ามเกินคนละสองคนละสองคู่ด้วยนะคะก็สนุกสนานดีค่ะตลาดวิถีธรรมนะคะของที่เราไปจัดมานะคะก็เป็นบรรยากาศเก่าๆเอามาให้พี่น้องดูกันนะคะค่ะ ค่ะป้าผ่านไปสำหรับบรรยากาศตลาดวิถีธรรมนะคะช่วง กิจกรรมภาพ เก่าที่เราเอามาให้พี่น้องระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆหลายๆท่านก็อยากจะให้เปิดค่ายเพราะว่าจะคิดถึงตลาดเหมือนกันนะคะทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราทำค่ายออนไลน์นะคะตอนนี้ก็ทำตลาดแบบนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทีมตลาดก็จัดตลาดวิถีธรรมออนไลน์เช่นกันนะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าตลาดวิถีธรรมออนไลน์จะมีสินค้าอะไรบ้างและจำหน่ายอะไรบ้างก็ต้องให้ทางพี่เฉงกับป้านะคะ ส่งข้อมูลนะคะว่าพี่น้องจะต้องมีเอ๊ะตลาดบุญนิยมสี่ระดับเนี่ยของออนไลน์จะจำหน่ายอะไรบ้างก็ต้อง ติดตามรับฟังข้อมูลจากทางป้าแขกและพี่เฉงได้เลยค่ะ
อ้าวขอบคุณมากต้นเลี้ยวเดี๋ยวเจอกันแหมข้อมูลเริ่มแน่นขึ้นเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะต้องติดตามเรานะรายการเราทุกวันพฤหัส แต่หลังจากวันนี้ไปทุกวันทุกวันทุกวันจะมีข่าวทางสื่อต่างๆนะทั้งเว็บ เว็บไซต์ทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้งเพจหมอเขียวอะไรพวกนี้นะคะเราจะส่งข่าวท่านทุกวันวันนี้เราก็โปรยประชาสัมพันธ์อีกอีกหนึ่งโปรยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เฉงจะเปิดให้ดูนะคะ
ค่ะ
อ้าวพี่เฉง มีคนต่อว่ามา คราวที่แล้วพี่เฉงมาแนะนำวิธีการช้อปปิ้ง
ค่ะ
วิธีการซื้อสั่งทางออนไลน์ แนะนำไปแล้วบางคนบอกเข้าไม่เป็นซื้อไม่ทันจดไม่ทัน ไฟตกบ้างไฟดับบ้างวันนี้พี่เฉงจะมาทบทวน พี่เฉง
ค่ะ
ลองแนะนำพี่น้องสิคะจะซื้อของอย่างไรให้ทันเนี่ยและมีอะไรบ้างขายแต่เราบอกไม่ได้นะอย่าไปเผลอบอกนะ
จริงๆไม่ต้องกังวลเรื่องซื้อของไม่ทันนะคะ เนื่องจากว่า แต่ละท่านเนี่ยตลาดวิถีธรรมจะมีเรื่องของการจำกัดการซื้อสินค้าอยู่นะคะ ปริมาณเพื่อให้สินค้าเนี่ยซึ่งเราก็ทำราคาบุญนิยมเนี่ยกระจายสู่คนที่สามารถเข้าถึงได้ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ตามกำลังของเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ได้มาเร็วก็จะได้หนึ่งชิ้น หรือว่าสองชิ้นก็แล้วแต่นะคะ คือไม่สามารถเหมารวมได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะคะ
อ่าพี่เฉงคะลองบอกวิธีการสั่งซื้อสิคะทางออนไลน์
ค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันค่ะ
ค่ะ เชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนไลน์ตลาดวิถีธรรม ก่อนอื่นขอแนะนำการเพิ่มตลาดวิถีธรรมเป็นเพื่อนค่ะ
ไปที่ไลน์นะให้ไปที่หน้าแรกนะคะ หน้าหลัก ไปที่เพื่อนๆค่ะ วิธีการเพิ่มเพื่อนนะคะ ได้ทั้งสองแบบค่ะ ก็คือการใช้ คิว อาร์ Code แล้วก็ส่องมาที่ในวิดีโอที่ท่านเห็นอยู่ค่ะนะคะก็จะเพิ่มเพื่อนตลาดวิถีธรรม หรือจะใช้การค้นหา และ คีย์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ของตลาดวิถีธรรมคือ แอดนะ N I A ห้าหกเจ็ดศูนย์ Q ค่ะ และค้นหาค่ะ ก็จะพบตลาดวิถีธรรมและเพิ่มเพื่อน หรือจะใช้ลิงก์นะคะที่ส่งให้ด้านล่างนี้นะคะ กดลิงก์เข้าไปก็จะเพิ่มเพื่อนเช่นกันค่ะ กดปิดการแจ้งเตือนไปนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปที่แชทค่ะ ในแชทของตลาดวิถีธรรมนะคะ เมื่อเข้ามาหน้าจอก็ทางตลาดวิถีธรรมก็จะเริ่มทำค่ะ แล้วก็ชื่อของไลน์นะคะ สู่ตลาดวิถีธรรมออนไลน์ ด้านล่างเป็นเมนูนะคะ จะดูสินค้าของตลาดวิถีธรรมให้กดที่ช่องแรกนะคะ ดูสินค้าที่เป็นรูปสติกเกอร์ข้าววิถีธรรมอยู่นะคะดีต้อนรับสู่ My Shop นะคะ ก็กดต่อไปค่ะนะสินค้าของตลาดวิถีธรรมนะคะ สินค้าต่างๆนะคะ ก็จะสามารถกดค้นหาก็ได้นะคะ แล้วพิมพ์ค่ะ เช่นพิมพ์คำว่าข้าวนะคะ ก็จะขึ้นมาเฉพาะหมวดของข้าวนะคะ ซึ่งมีข้าวกล้อง สองกิโล ข้าวกล้อง ห้ากิโล ข้าวซ้ำมือ สองกิโล และ ห้ากิโลค่ะ ในกลุ่มที่เรามีก็คือกลุ่มของหนังสือค่ะ หนังสือมีทั้งหมด ยี่สิบห้า นะคะ ก็ดูนะคะ เลือกสรรได้ค่ะ มีกลุ่มของ เอ็ม พี สาม เสื้อ แล้วก็ดอกเกลือค่ะ ในการสั่งซื้อนะคะ ก็คือให้กดเลือกที่รูปของสินค้า
แล้วก็กดใส่ตะกร้านะคะ ตัวนี้ที่ท่านซื้อมากกว่าหนึ่งชุดนะคะตรงที่เป็น บวกและลบและเอกสารแล้วตัวเลขนะคะก็กดเพิ่มจำนวนได้ค่ะ นะคะกดใส่ตะกร้าสินค้าค่ะ นะคะแล้วก็สมมติซื้อ แฟลชไดรฟ์ค่ายสุขภาพนะคะ ก็ นะคะสินค้านี้มีการบรรจุสองแบบคือบรรจุใส่แฟลชไดรฟ์และ เอส ดี card ก็ให้เลือกก่อนนะคะว่าเอาแบบไหนเอา เอส ดี card นะคะแล้วก็กดบวกสินค้าค่ะ ก็จะไปอยู่ในตะกร้านะคะแล้วกดลูกศรนะคะเพื่อช้อปปิ้งต่อ ค่ะ นะคะ รวม เอ็ม พี สาม หมอเขียวนะคะอันนี้ในนี้ก็จะเป็นการรวมสินค้าทุกอย่างของ เอ็ม พี สาม นะคะ สมมติสนใจธรรมะพาพ้นทุกข์ในรูปแบบแฟลชไดรฟ์ก็เลือกนะคะ ด้านบนก็จะมีรูปให้นะคะแล้วก็กด บวกเพื่อเข้าตะกร้า หรือเราจบการสั่งซื้อเราก็กดซื้อเลยก็ได้ค่ะ เมื่อไปที่รถเข็นนะคะก็ทำการสรุปอีกทีว่าใช้สิ่งที่ท่านต้องการไหมนะคะ จากนั้นนะคะก็จะปรากฏค่าสินค้ารวม พอกดซื้อเลยนะคะ ก็จะให้พิมพ์ที่อยู่ในการจัดส่งถ้าท่านยังไม่มีที่อยู่ นะคะก็พิมพ์ที่อยู่ไปค่ะ แล้วก็ใส่ข้อมูลไปนะคะให้ครบค่ะตามดาวแดงที่เขาให้ไว้นะคะ แล้วก็คลิกถูกเพื่อบันทึกไว้ใช้ในการสั่งซื้อถัดไปนะคะกดบันทึกค่ะ นะคะ เสร็จแล้วการจัดส่งนะคะก็จะมีค่าขนส่ง นะคะกิโลแรกเนี่ยห้าสิบห้า ห้าสิบบาทถ้ามากกว่าหนึ่งกิโลก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวค่ะก็คือถ้าท่านสั่งข้าวเป็นกระสอบก็คือยี่สิบกิโลนะคะให้แยกการสั่งซื้อจากสินค้าอื่นค่ะมิฉะนั้นนะคะจะได้การสั่งซื้อที่สูงเกินจริง และกรณีที่ท่านสั่งซื้อข้าวกระสอบมากกว่าสามกระสอบนะคะค่าขนส่งข้าวกระสอบเนี่ยจะเก็บปลายทางค่ะก็โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ก็รวมเสร็จแล้วค่ะเท่านี้กดสั่งซื้อสินค้าค่ะ นะคะ แล้วข้างบนก็จะระบุนะคะว่าให้ โอนเงินไปที่ใดนะคะก็จะมีเลขที่บัญชีนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไปค่ะ ในหน้าจอของตลาดวิถีธรรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อท่านทำการโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ให้ท่านมาที่ ตลาดวิถีธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะที่แชทค่ะ แล้วก็กดแจ้งการชำระเงินค่ะ แล้วก็เลือกบัญชีธนาคารนะคะแนบสลิปนะคะ แนบสลิปเสร็จนะคะแล้วก็แจ้งการชำระเงินค่ะ นะคะก็จะเสร็จกระบวนการนะคะ ในหน้าของตลาดวิถีธรรมเองนะคะ ก็จะมีรายละเอียดค่ะเพื่อให้เรายืนยันค่ะ นะคะคำถามคำตอบที่พบบ่อยก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเจอว่าช่องทางการสั่งซื้อการโอนเงินที่ไหนนะคะสินค้าอื่นสั่งที่ที่ใดค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับตลาดวิถีธรรมนะคะแนวความคิดก็จะเชื่อมโยงไปที่เว็บไซต์ของตลาดวิถีธรรมค่ะ หากท่านมีคำถามใดๆท่านสามารถแชทคุยกับตลาดวิถีธรรมได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะเพิ่มตลาดวิถีธรรมเป็นเพื่อนค่ะ
โอ้ ท่านผู้ชมบอกง่ายขึ้นนะขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตกกระจายสมมุติว่าท่านสั่งซื้อทางออนไลน์ไม่ทันค่ะงานนี้ค่ะโควิด สิบเก้า รอบนี้ทำให้เราพี่น้องจิตอาสาได้ได้รู้จักการฝึกฝน
ค่ะ
เรียนรู้ในทุกๆรูปแบบนะคะโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดอะไรก็ไม่เที่ยงนะคะเรามาจัดรายการบน บนที่สูงบนดอยสูงกว่าน้ำทะเลกว่าเก้าร้อยเมตรนะคะตลาดวิถีธรรมออนไลน์จะเกิดขึ้นในออนไลน์อันนี้ค่ะในช่วงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ แปด
แปดถึงวันที่สาม กันยายน แต่ทุกๆสวนป่าของเราก็จะจัดเหมือนกันค่ะไม่ได้เปิดตลาดนะคะแต่เปิดในศูนย์ของท่านทำบุญนิยมสี่ระดับเช่นกันท่านใกล้ตรงไหนท่านหาซื้อตรงนั้นนะคะในส่วนของกรุงเทพพระมหานครนะคะท่านก็ไปที่ซอยนวมินทร์สี่สิบหกซึ่งเป็นจุดประสานงานเครือข่ายและพี่มีพี่น้องบำเพ็ญอยู่ที่นั่นเสาร์และอาทิตย์ค่ะหกนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา ตั้งแต่วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะที่จริงทำมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็จะร่วมรายการไปพร้อมกันเลยค่ะคือตลาดวิถีธรรมยุคโควิด สิบเก้านี้นะคะ
ค่ะ
สินค้าก็จะมีความหลากหลายแล้วก็ท่านสามารถ แตะต้องสัมผัสหยิบได้เลยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมบุญนิยมสี่ระดับครบเต็มรูปแบบแล้วแต่รอบใครรอบใครรอบนั้น
ค่ะ